ข้อใดมีความหมายแคบที่สุด ความหมายแคบก็คือชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองครับสำหรับข้อนี้ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ครับมะปรางซื้อเครื่องตัดหญ้ามาดูกันว่าทำไมข้อนี้ถึงมีความหมายแคบที่สุดกันครับข้อ1เนี่ยมะตูมขายเครื่องประดับคำว่าเครื่องประดับเป็นคำที่มีความหมายกว้างครับเพราะไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าอีกเครื่องประดับที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นสร้อยคอกำไลแหวนต่างหูนาฬิกาหรืออะไร เครื่องเสียงในข้อ 3 นี้ก็เหมือนกันครับเครื่องเสียงมีตั้งหลายอย่างลำโพงไมโครโฟนเฮดโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเสียงมีเยอะมากๆเลยนะครับ ในข้อ 4 ก็พูดถึงเครื่องยนต์ซึ่งไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงอีกแล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ของอะไรของรถยนต์เรือหรือว่าเครื่องบิน และข้อ 5 เครื่องนอนนี้ก็สามารถตีความไปได้หลายอย่างเช่นกันครับที่นอนหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นหมอนหมอนข้างผ้าปูที่นอนหรือผ้าห่มอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดังนั้นความหมายแคบที่สุดก็เลยตกเป็นของเครื่องตัดหญ้าในข้อ 2 ครับเพราะมันเจาะจงไปที่เครื่องมือที่เอาไว้ใช้ตัดหญ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น น้องๆครับนี่คือโปรเจกต์ติว TGAT ของพี่นกหวีดปีนี้ครับพี่นกหวีดได้เตรียมข้อสอบพร้อมวิดีโอเฉลยอย่างละเอียดไว้สำหรับน้องๆที่จะต้องเตรียมตัวสอบ TGAT ในปีนี้ในราคาที่คุ้มค่ามากๆเพียงข้อละ 1 บาทเท่านั้นและพิเศษสุดๆสำหรับน้องโรงเรียนไหนที่สมัครมากถึง100 คนพี่นกหวีดก็จะเดินทางไปติวแบบสดๆให้ถึงที่โรงเรียนของน้องๆเลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมครับแล้วเจอกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้ครับชวนเพื่อนมาสมัครกันเยอะๆนะ